ได้แต่เพ้อแต่ฝันดมลม ลงชื่นชมลอยเธอไม่รู้ตัว เคยพร่ำสอน ยามเจ้าจนนอน ใครกล่อมให้หลับฝัน
มันสิลบ
ใครคอยห่วงใย
สบายดีป้าลุง มาพังละว่าวกับหลานพังเพลงเด้อป้าลุงเอ้ย
สบายดีอยู่เฮ้ย
คือจ้าลูกอะ
สบายดีอยู่
คือจ้าไหมลูก
จ้าเลย
คือจ้าไหม
จ้าไปไหน
คือจ้าป้าลุงไหม
สบายดีเด้อ
ละว่าวมาลีดน้ำมัน
ป้าลุงเนาะ นี่ก็มาดีน้ำตาลน้อยนะ
ตอนที่ตาให้พะ
บรรยากาศ ฮ้อนๆ
มี
<laughs> ใกล้สิฮอดสงกรานต์นะบ่คือฮ้อนแท้เนาะ
ห่วนดีอร่อยเนาะ ตึกปลามกับคักมันยังแหละตึกปลาเดือนสามนี่
มันเห่าฮ้อนมือมันเนี่ยมันนั่นเลยนะ
มันอยากหนาวเนาะ
มันหนาวเลย
โอ้อยาก
ยังจำได้ไหม ใครเคยพร่ำสอน ยามเจ้าจนนอน ใครกล่อมให้หลับฝัน ให้คอยห่วงใย เจ้าได้ทุกวี่วัน ให้คอยลอยเมื่อเจ้านั้นเสียน้ำตา เช้านี่คือว่าออบอยู่เช้านี่บ่หึ เว้าผู้เดียวออกอยู่ บ่เฮ้ย อีหล่าสิร้องเพลงเดี๋ยวนี้นี่บ่
แบกบอยจักตี มาเด้อ อยากลงมาลูก ลงไอ้หลานนั่งพังเลย แม่ให้ลงมาอยากลงกับมา ลงแล้วจะต้องนั่งเด้อ นั่งนิ่งเด้อลูกเด้อ นั่งพังนั่งพังนี่นั่งพังนี่นั่งพังเออนั่งลง นั่งลง อย่านั่งเด้อ นั่งพังดีๆเด้อพังพังระวังนะเด้อ เออนั่งลงลูกอะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มันบ่ใกล้บ่ไปเด้อบ่ได้ใกล้บ่
บ่มันซูมระยะห่าง
โอ้ย
ระยะห่างเลย
หน้าลำเต็มจอแล้วพี่ยักษ์
บ่มันซูมระยะห่างแล้วมันไกล
นั่งได้แต่บ่เฮ้ย เก่งแน่
อ่ะนั่งนั่งอ่ะนั่งพังนั่งพังระวังเด้อนั่งพังระวังเด้อนั่งลงนั่งลงลูกเออ นั่งฟังเด้อนั่งฟังเด้อ
ทั้งสอง
อยากต่อยบ่ เสียงรถไถบ่ลูก อ่ะตบมือให้แล้วเอาตบมืออ่ะตบมือ เออ
พ่อแม่
อ่ะตบมือตบมือ ตบมือตบมือ บ่ตบได้
<laughs> อ่านิ่งกันเลยบัดนี้ ว่าน่ะแบนบึ้มๆ
ฟังเพลงอ่ะได้ฟังเพลงนะ ได้ฟังเพลงนะนิ่งว่า อยู่นี่ห้องกว่า นั่งฟังเด้อเด้ออีหลานั่งฟังเด้อ นั่งฟังดีๆเด้อ
เออ
นั่งขมับแท้นี่ นะ นั่งฟังเด้อมาอยู่นี่เด้อฟังเด้อ
ง่าย นั่งคักเลย
นั่ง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 ลูกนั่งนั่งนั่งฟังเด้อนั่งฟังเด้อ อิหยังอิหยัง เขากับกาบนั่นนะบ่าวลูกหรือบ่าวเฮ็ดเป็นบ่กับกาบ อือถามนะบ่าวลูก
<laughs> กับข้าวบ่ ข้าวข้าวข้าวบ่เป็นครับ
อยากตูดไปอยากตูดจับเลยอยากตูดก่อนแล้วนะ อ่ะพังลูกพังพังเออพัง พังเด้อ ม่วนบ่ม่วนบ่ ม่วนบ่ละบ่าวมาจ่อยกีตาร์ให้พัง นั่งตรงๆนะกว่าเฮ้ยนะ คือนั่งนางข่อมแท้นะอาเจือนลูกอะอาเจือน ใหญ่สูงใหญ่สูง
อ้าย นางงามได้ เว้ย สิออกได้อยู่บ่ส่อง ว่าส่องสิบ่ปิวเลย นั่ง นั่งผู้เดียวก็ได้เลย เว้ย
เฮาเก่งแล้วจ้ะ เฮาเก่งแล้วดาบ่าวเอ้ยจ้ะ เฮาใหญ่แล้วได้จ้ะ มาสิอมบ่จ้ะมาให้ใกล้ประตูอยากอม อ่ะพังเพลงพังเพลงอ่ะพังเพลงอ่ะ อ่ะพังพังมึงเด้อมึงเด้อ เสียงมาได้ใช้ดุ ฮะ นั่งดังตรงนั่งดังตรงนั่งดังตรง นั่งดังตรงตรง สินอนบ่สินอนพังบ่ ฮะ ดอกนอนบ่สินอนพังบ่ ไหน อีไหลจับนะ อีไหลจับนะ
ครับบ่
เอานั่งพังดีๆนั่งพังดีๆเอาตบมือตบมือด้วยตบมืออะไรล่ะตบมือเป็นอะไรนะ เอาพ่อนก็ได้เอาตะน้อยๆตะน้อยๆอ่ะ เฮ็ดได้เฮ็ดได้พ่อบุญเฮาสอนเฮ็ดได้พ่อบุญเฮาสอนนะเฮ็ดสิบ่ เฮ็ดสิบ่ สิบ่ คันหมอสิบ่พ่อเฮาสอนนะ <laughs> พ่อเฮาสอนนี่คันหมอว่ะ อีหล่าร้องเพลงไหมร้องเพลงไหม
จะจะจะ
อยากมีส่วนร่วมได้บ่าย
อ่า
หานแล้วว่าก็กดลงไปแหละ
ดึงดึงตึงตึงตึงอ่ะ
บาดมือใด โอ้โอ้โอ้ จักเพิ่นอยากเฮ็ดแนวใด
เบิ่ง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  อืม
เอานั่งพังนั่งพังพอนั่งพังพอลูกเดี๋ยวอีหลายใหญ่อีหลายจังดิ่นเด้อ อ่ะตบมือให้แล้วว่าพี่ตบมือให้แล้วว่าพี่ไป แม่ให้นั่งรถได้หนึ่งสำดุกดื้อ โอ้อย่ากลัวใจปับปับ อ่ะนั่งลงละนั่งลง นั่งมึงเลยนั่งมึงเลย อีหล่าอยากหนีบ่ นอนบ่นอนพังบ่ ดึงใส่ปับปับคนน่ะ ขาดแล้วค่ะเด้อ
บ่ขาดแล้วมันเจ็บมันจะเจ็บมือได้ด่ะ เจ็บมือได้อีด่ะ
จักไปช่างอันนี้จักไปช่างอันนี้เขินบ่เขินบ่เขินบ่นี่เฮ้ย เฮ้ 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 นี่นั่งนั่งพังนี่นั่งพังนั่งเด้อนั่งน้องนั่งน้องนั่งน้อง นั่งน้อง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  นี่พังเสียงเลย พังพังลงดักพัง พังเด้ออีด่านั่งพังเด้อเด้อ เฮ้ย นั่งพังเด้อนั่งพังเด้อ โอ้สมุดเข่า บ่เอาลูกบ่เอามันบาดมือจะได้ฮะ
คือ คือเวโนแต่ได้หันเนาะ
เออ
เอามาดิดด้วยกันได้วันนี้เด้อ
เอาพี่โน่มาดิดบ่
ใหญ่จังหน่อยเนาะใหญ่จังหน่อยตึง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 นำกันเนาะเนาะ เป็นนักร้องเขาจะเป็นบ้งยังวะ ฮะ เป็นบ้งยังวะ
ไป บ้งยังอ่ะ
เว้ย
หืม บ้งอย่างนี้ดนตรีบ้งอย่างนี้เราเอากับ ด่านสาวนี่บ่
สาวมันก็มากอยู่ได้เนาะ ดีแท้
อีหลามากบ่อีหลาอยากได้บ่ ย่างไปสันย่างไป ย่างไป ย่างไป
ร้องไงคือบ่ติดลิขสิทธิ์วะ
บ่ติด เฮาลองเลย เฮาเปิดพุ่น มีดนตรีครบพุ่น
ลองมาลองมา
อ่ะนั่งพังนั่งพังแล้วว่าลองให้พัง ต้องเอาไปไกลๆห่างๆแล้วเบาหน่อยหนึ่ง นั่งนั่งนั่ง ตูดจะเป็น นั่งพังลงนั่งนั่งดินั่งดินั่งดิ
โอ้ย
มา พี่โตพาไปเลย
ถ้าเจ้าเป็นสาวเชียงใหม่
นั่งพังนั่งพังดิ
เท่าไรก็จะเป็นสาวแล้ว
โอ้
ถึงวัน มีบ่าวมาแอว มาอู้มาแซว เป็นคนละคน พอละ
เฮ้ย
จะ
เฮ้ยเขินดิ เฮ้ย เขินดิ
แป๊บแป๊บแป๊บ
เขินเหรอ เขินด้วย เออ เขินนะ
เต้นก็ค่อยนะกลัวเต้นกะ บางลูกบางนั่งทับขาเจ้าของ เขินหาทองนะ
ฮ้อนเลยวะ ไปเลย
อ่ะทองมาเลย เขินบ่ เขินบ่เขินบ่ เขินบ่
โอ้ยยังไม่ได้กินแกงวายเนาะ
เออกินบ่
ยัง
กินบ่ตอนนี้นะ
เดี๋ยวตอนหน้า
เอาเบิ่งแม่ไปเบิ่งคลิปแม่ก่อนเบิ่งได้สักนาทีแล้วเบิ่งไอ้
14
ทีหนึ่งบ่ใจถึง
เออ
เขินบ่เขินบ่ เห็นหมวกกันน็อกไอ้ทองนะนี่ไอ้ทองก็อยู่ข้างหลังครับพี่
ไป
น่ะไปเที่ยวมาท่องน่ะ
ไปเด้ย ไปเด้ย วาสนาเอ้ย
อ่ะเต้นเต้นเต้น
นี่เดียวปลาลุงน่ะ
เด้ยใส่เด้ย ก่อน
ทองสิเมื่อบันหน่อยบ่
อุ้ย อ่ะเต้นนะเต้น
จะอยู่ในกระเป๋า ไม่ใช่ปะ ถอดออกมาเลยเนาะ ถอด มันบ่แม่นบ่
แล้วลูกไอ้พานะ
เอ๊ะไปไว้ใส่ปะ คิดก่อน
คืนบ่
เอ๊ะกันเอากุญแจรถไปไว้ใส่ หากุญแจรถก่อน
เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ หลับฝันละเมอเฝ้าเธอคอยรอทุกคืน หลับลงข่าวไรอยากนอนไม่ยอมตื่น
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ <laughs> คืนอ่ะ
ทุกค่ำคืนเจอเธอที่ปลายฟ้าไกล
เอ๊ะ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 
ก็ได้แต่เพ้อแต่ฝันโดนลม ลงชื่นชมรอยเธอไม่รู้ตัว
เอ๊ะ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 
เจอเธอที่ไรจิตใจ
คืนอีกอันนี้
เต้นรั
คืนอีกอันนี้
ว ฉันกลัวฉันกลัวกลัวเธอไม่สนใจ อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
จ้าเฮ้ย
เอ๊ะ
เวลาที่เจอ
ปากปลาดุกเพิ่น
ที่เธอส่งยิ้มมา
แน่มึงก็ว่าได้
ม่วนบ่วะ
ม่วนค่ะเจ้าภาพมาเด้อค่ะมาเปิดคอนเสิร์ตได้นี่ค่ะ
สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร
เฮ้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 
ใจสักคน
เอาตบมือลูกตบมือนะตบมือให้เราเบาเลย
พาเมื่อไหนพาเมื่อ
จบแล้
พาเมื่อ
ว
แม่ทำชวนเมื่อพาเมื่อ
<laughs> จบแล้วเย้ เฮ้ย
เฮ้ย ใครวะ
ทักบ่ลูกทักบ่
ใครวะ
ทักบ่ เฮ้ย อ่ะ โทษ ไม่ใช่นะ โอ้ คุณนายสิตกรถบาดนี้แหละ <laughs> โอเคบ่ลูก โอเคบ่ ฮะ เอ้ย ม่วนบ่ ม่วนบ่ อีหล่าม่วนบ่ลูก ฮะ อีหล่าม่วนบ่ ฮะ อ่ะ นั่งดีๆ ได้ ซ้ำสินั่งอ่ะ คืออยากเต้นนะ สงสัยมากได้นี่ เออ
ปิดหน้าแล้วกล้องเลย
สนใจมากเด้ เพิ่นฮู้ได้ว่าเฮาถ่าย บ่อยากเบิ่ง เอ้ย แม่บ่ถ่าย แม่บ่ถ่ายละ ปิดละ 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 ปะกล้องแม่นซื่อ ปะกล้องแม่นซื่อ อ่ะ หลิ้นรถ หลิ้นนั่นน่ะ ว่ารถนะ เฮ้ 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 จบแล้ว จบแล้ว ม่วนบ่ลูก ม่วนบ่
สุดๆ แต่
ม่วนแท้ ม่วนแท้
ม่วนบ่
เบิ่งแม่ให้นั่งรถมา
มันบ่คักเลยเนาะ เนาะ
อันนั้นลงเลย
ตามมาเลยอ่ะ นี่มาตามใช่ไหม บึ้มบึ้มมาพี่
อ่ะ อ่ะ เออ เออ จะ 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 เนี่ย เออ เออ ลองเด้อ จะลองเด้อ แม่สิเอานี่ ทองก็ลืมหมวกกันน็อกก็
เออ บ่ได้ไป บ่ได้ไปในเมือง
ทองลืมหมวกกันน็อก พี่โอเค อย่าแล้ว อย่าแล้วนะ ไปแซ่นะ ไปแซ่นะ บ่พังแน่ บ่พังนะบ่ บ่พังนะบ่ คืนบ่ คืนบ่ ตักซนเข้าไปโลด มึงแน่ถืกตีนนะ ระบ่าวนะ ถืกตีนระบ่าวนะโลด โอเค สาว เดี๋ยวป้าจ่อยจะจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะ สิให้ระบ่าวเพิ่นร้องเพลงให้ดานเพิ่นฟังก่อน ขอบคุณ ขอบคุณป้าลุงหลายๆ เด้อที่เข้ามารับชม ไปแล้ว
บ๊ายบาย
ทูจ้าลูกละ ทูจ้า
บ๊ายบาย พูดนะ บ๊ายบาย
บ่ได้ฮู้
จ้า